สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในเบื้องหลัง เบื้องหลังอ่า การถ่ายทำนะคะ วันประกาศผลนะคะ ทีมนี้จะเป็นทีมรวมอินฟลูเอนเซอร์นะคะยูทูบเบอร์นะคะกระสีถือกล่องไลฟ์สักหน่อย อันนี้ใครอ่ะ ไม่คุ้นหน้าเลย ใครเอ่ย
เปตองเปตอง
อันนี้ใครนะ
เปตองครับ
บลัด
เปตองครับ
มีเปตองสองเปตองเหรอ
ได้ ไดมอนด์ครับผมฝากกดให้ไดมอนด์ด้วยนะครับ
อันนี้อาพัทลิตนะคะ พระเอกโอ้ยอย่าเบสิพระเอกอย่าเบ อันนี้หวานใจหวานใจ อันนี้หวานใจหวานใจ อันนี้พี่ช้างนะคะ สุดหล่อของพวกเรา อันนี้
ได้ยินดนตรีบ่ได้
วันนี้วันนี้อ่อนให้เพื่อนนะ วันนี้ต้องอ่อนให้เพื่อนนะ เพราะว่าเกิดขึ้นมาแล้วเพื่อนแบบว่า
หัวใจมันเต้นตุบตุบตุบ
เพื่อนแบบว่าเพื่อนกลัวเวอร์นะต้อง
มันสิบ่เสียงสั่นบ่
ต้องอ่อนต้องอ่อน
ติดตามด้วยนะคะทุกคน
วันนี้วันนี้จะอ่อนให้เพื่อนไหมคะ คนนี้
อะไรคะ
คนนี้วันนี้จะอ่อนให้เพื่อนไหมคะ
เทปอะไรนะคะพี่
วันนี้จะอ่อนให้เพื่อนไหม
อ่อนให้เพื่อนไหม
อ่อนให้เพื่อนไหมเพราะว่า
เพื่อนจะอ่อนให้เพื่อนไหมตอนนี้นะ
ไหนไหนไหนฝั่งนี้ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้บ้างเป็นยังไงบ้างวันนี้ความพร้อม
สวัสดีครับวันนี้ วันนี้เรามาร้องใส่ดนตรีสดดนตรี เอาใส่กันครับพ่อแม่พี่น้องเขาเหมือน
เมื่อนี้เมื่อนี้เจ้าถือใจแน่นอนผู้ใดซื้อมานี่
ผู้ใดเข้ามากลุ่มปิดเมื่อนี้รับรองว่าได้เต้นได้มวนครับ
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวังแน่ๆครับ เอาตำกัน พี่เบบี้นะคะเบบี้กนกวันเพชรลำเพลิน
อันนี้น้อง น้องบูมภูผานะคะ
ซ้อมใส่ดนตรีสดครับพี่น้อง
ใช่แล้วใช่แล้วนี่เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านสุดเขตคนหล่อของเรา
ฝากน้ำเด้อ
อาณาอาณาอาณาคนของชาติ
ครับผมเอ็ม
ผู้ใหญ่บ้าน
สิบสามครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวพอแบบว่า ระยะเวลาผ่านไปอาจจะได้เห็นขึ้นแท่นการเมืองก็ได้ เนาะ ทำอะไรเหรอ
แต่งรูป
วันนี้พร้อมแค่ไหนเอ่ย
สองร้อยครับ
พร้อมแบบสองร้อย
เออน้องใส่หมอหนึ่งครับ
พร้อมพร้อมแบบสองร้อย อันนี้พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ เขาพร้อมสองร้อยเปตองพร้อมสองร้อย
ให้สองร้อยค่ะ
โอเค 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 ขอบคุณครับ ใครไม่ใครยังไม่ได้ซ้อมนั่งเฉยๆก่อนมา เพื่อนให้นางอยู่จะซื้อก่อน อันนี้ใครเอ่ย
ตาโตครับผม
อืมอันนี้แต่งหน้ายังแต่งหน้ายัง
มานำหลังแต่อะ
แต่งหน้ายัง
คือทันเบิ่งคือทันแต่งมา
<laughs> อันนี้พี่โอณัฐพลนะคะ พี่ชายของเรา นั่งด้วยขอนั่ง ขอนั่งข้างบน ผมไปนั่งข้างไอเปตองดีกว่า
อืมอยากใกล้อะ
อันนี้เป็นคิวของน้องปื้มนะคะ ทีมเรามันเป็นทีมอินฟลูเอนเซอร์เป็นทีมยูทูบเบอร์นะคะก็สิแบบว่าถือกล้องแทบทุกคนแน่นะคะ
ละไปอยู่ใส่ละแฟ
อันนี้เป็น
นอา
ช่วง check sound ก่อนที่จะขึ้นไลฟ์
ย ละคนหักเจ้าแปรตายยังคิดฮอดอยู่คือเก่า
ยี่สิบแปดนี้นะคะ
ละได้แต่กอดความเหงา ยามข้าเจ้าอยู่ไกล บอกใจไว้ ว่าให้ทนเนย ละกลับมาเด้อ อ้ายเอิ้นเธอใส่หม้อหนึ่งในมือหนึ่งนอหลายหน ลอยเป็นมอนไปดนใจ เจ้าอยู่สาย ให้คืน
อันคือสัมภาษณ์รอบสองอ่ะ
มา
ก็อยากอยู่ข้างน้อง อยากอยู่ใกล้น้อง
บรรยากาศการซ้อมอ่าเช็คเช็คเช็คเศร้านะครับ
Check sound ที่จริงที่จริงทุกคนอ่ะ อยากลุกไปฟ้อนมาก แต่ว่าทีมงานบอกว่าให้นั่งเฉยๆเพื่อนให้อยู่ซื่อๆ
เมื่ออายุซื่อๆได้มี
ไปเริ่มเริ่ม
อดใจบ่ไหวแล้ว
เริ่ม
เดินเดือนเป็นพอสอ เธอทิ้งให้รอแล้วก็ไม่
จอมยุทธหน่อยนะคะ
กลับมา ไปลาไปลาปล่อยให้ตรมขมขื่นไปไม่กลับมาหรือไปกินปลาตองคืนรักเมื่อเพื่ออยู่ทุกคืนคอยนานย่านกันใจตายโบราณว่าวัวควายหานเคล็ดลับบอกไว้ให้เอิ้นหาทางหมอหนึ่ง
เอาก็เฮ็ดดีใช่ลูก ชอบชอบชอบ
ยามท้อคือเป็นที่พึ่งเอิ้นใส่หมอหนึ่งเพื่อรอปาฏิหาริย์
สวัสดีค่ะเบบี้กนกวันค่ะ ก็คือหญิงใหญ่สู้ข้างหลายมันยื้อ
สาวไกลบ้านและคนโดนนานไปคล้อมหลับตายังบ่เห็นโผล่หน้ามาหาไอ้ผู้คอยไปมิดจอยปันมาเอียนลงตมเสาสังคมไปลงล้มใช้ได้อยู่ใส่นอเจ้าไอ้คนเหงาได้นอนมือไกลหน้าคนที่เคยสบตากันยังถ้าจะอยู่น้ำตาถูใส่แก้มละเกินเขาใส่ใจ
มันยื้อมันยื้อ
รักและห่วงใยอยู่ที่ไหนเนาะคนรักเราสืบถามดูข่าวคราวคนใกล้ไกลก็ไร้วี่แววเหลือเพียงที่พึ่งคือหมอหนึ่งละพอได้เอิ้นแอวสุดท้ายไอ้หมดหวังแล้วที่จะได้เธอกลับคืนมาหมดฝันคำตารอแค่มีปาฏิหาริย์ที่จะส่งสัญญาณ
แล้วแล้วพี่อาร์มเบ๊ปากให้
สะกิดใจให้เธอชัว มีชายคนหนึ่งยังเพ้อฝันรอวันสบตาอยากให้เธอหวนคืนกลับมาฐานะแฟนพร้อมอาแขนรอก้มหน้าใส่หม้อหนึ่งอายเอินถึงเจ้าวอนวอนนกการุงคืนก่อนกลับหลังนอนตอนเจ้าบินอยู่ใส่หลับแฟนอาย คิดฮอดหลายอายอยากเห็นผู้บ่เจ้าจำเป็นต่อใจอายหลายคำแพงคืนฮอดเจ้าหลายๆหักแท้อายหักแท้แหงอยู่ใส่น้อคำแพงอายคนเก่ายังเฝ้า
นี่เราพูดที่จะพาเขารอบก่อนโม ไปได้
รอ
ผ่าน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 
วันเดือนก็เลื่อนพอสอใดแอวันเดือนก็เลื่อนพอสอใดแอแต่ทั้งหัวใจอายบ่เลื่อนตำแหน่งความหักความแพงยังมีให้เจ้า คือเขาบ่เปลี่ยนไปอายเอิ้นใส่หมอหนึ่งหาเศร้าคำเอิ้นน้ำน้ำแม่เจ้าได้ยินบ่ว่ามีคนรอนั่นคืออาย นั่นคืออาย
พระเอกพระเอกปื้มพระเอกปื้ม ว่างหันว่างหันพระเอกกับมาบ่
ไม่
หน้าใส่หม้อหนึ่ง อ้ายเอิ้นถึง